นอร์เวย์การุณยฆาตวอลรัสชื่อดังเพราะเตือนคนอย่าเข้าใกล้แล้วไม่มีใครฟังคุณผู้ชมครับ นี่เป็นบทความที่ผมไปเจอจากเพจPoetry of Beach นะครับซึ่งเป็นเพจที่ผมเข้าไปอ่านบทความอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วบทความนี้มันค่อนข้างแบบน่าเศร้าแล้วก็สะเทือนจิตใจของใครหลายคนนะครับสำหรับคนที่เคยเห็นไวรัลที่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับก็คือวอลรัสเนี่ยฮะ ก็คือทางเพจเนี่ยได้เขียนเรื่องราวนี้เอาไว้นะครับ ก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะฮะคือเมื่อช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ วอลรัสตัวเนี้ยกลายเป็นไวรัลนะครับหลังจากมันขึ้นไปนอนบนเรือที่จอดอยู่ บนท่าเรือนะครับที่ประเทศนอร์เวย์นะครับด้วยความที่มันเนี่ยหนักประมาณ 600 กิโลนะครับเรือมันก็เอียงไปเอียงมานะฮะทำให้เป็นภาพที่ออกมาทั้งขำแล้วก็น่าเอ็นดูนะครับคนเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเพราะปกติแล้วเนี่ยไอ้วอลรัสตัวนี้นะฮะคือมันจะอยู่แถบขั้วโลกเหนือนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่อยู่กันเป็นฝูงเป็นสัตว์สังคมนะครับคือเราจะเห็นคลิปแบบวอลรัสหลายหมื่นตัวรวมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเนี่ยมันโดดมาอยู่ตัวเดียวได้ยังไงนะครับซึ่งวอลรัสตัวนี้ก็ไปนอนบนเรือลำโน้นบ้างลำนี้บ้างนะครับจนกลายเป็นข่าวออกมาตามสื่อต่างๆนะครับแล้วก็มีคนตั้งชื่อให้มันว่าเฟรย่านะครับหลายคนก็สงสัยนะครับว่าเจ้าเฟรย่าตัวนี้มันมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ได้ยังไงนะครับคือนักวิทยาศาสตร์เองก็มีการแกะรอยนะครับแล้วก็พบว่าเจ้าเฟรย่าตัวนี้นะครับเดินทางมาผ่านประเทศอังกฤษเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กแล้วก็สวีเดนนะครับแล้วก็เคยเป็นไวรัลที่ประเทศอื่นๆมาแล้วนะครับก็ไปนอนบนเรือชาวบ้านเขาเนี่ยแหละฮะคือเหตุผลที่น้องต้องไปนอนบนเรือเนี่ยเพราะว่าตอนอยู่ขั้วโลกเหนือเองเนี่ยน้องก็แบบนอนย่อยอาหารวันละ
สหรัฐได้เปิด
20 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าบางครั้งเองเนี่ยการขึ้นไปนอนบนเรือก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับแต่ว่านับวันเองเนี่ยเฟรย่าก็ได้รับความสนใจมากขึ้น แล้วก็มีคนแบบเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปเซลฟี่กันมากขึ้นจนทางการเนี่ยต้องออกประกาศเตือนนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยวอลรัสเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายมากต่อมนุษย์นะครับถ้ารักษาระยะห่างอย่างปลอดภัย แต่ว่าถ้าไปรบกวนมันมากๆเนี่ย มันอาจจะรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือว่าถูกโจมตีมันก็อาจจะเปิดฉากจู่โจมได้นะครับเคยเกิดเหตุการณ์เมื่อปี 2016 นะฮะคือนักท่องเที่ยวเนี่ยโดนวอลรัสกระชากลงน้ำนะครับก็ทำให้เสียชีวิตนะฮะแต่ว่า พอทางนอร์เวย์ออกประกาศเตือนเนี่ยก็รู้สึกว่าคำเตือนจะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับคนก็ยังไปมุงแล้วก็แห่ไปถ่ายรูปกันเนี่ยฮะหนึ่งในนั้นมีเด็กอยู่ด้วยนะครับจนทางการของนอร์เวย์นะครับก็ได้หาบทสรุปว่าจะทำยังไงกับเฟรย่าตัวนี้ดีนะครับเพราะว่ามันก็ไม่รับรองความปลอดภัยของมนุษย์ด้วยนะครับก็ล่าสุดฮะ 14 สิงหาคมนะครับกรมประมงของนอร์เวย์ได้ออกแถลงการว่าได้ทำการการุณยฆาตเฟรย่าด้วยวิธีการที่มีมนุษยธรรมโดยระบุว่าให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อสวัสดิภาพของสัตว์แต่ชีวิตและความปลอดภัยของมนุษย์ต้องมาก่อนนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับใครหลายคนนะครับคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะครับเพราะว่ามนุษย์นี่แหละทำให้เฟรย่าต้องจากไปแบบนี้ครับ